เวลามีความสุขนี่เนี่ย มันมีแต่คนมาขวางทางติตลอดเลย One way or another อะไรโยกโยก ในสระผมมา เข้าไปในสระผมเนี่ย ผิว
One way or another, I'm gonna find ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way
ตีอาบน้ำแล้วตีก็
or another, I'm gonna win ya.
มาเนี่ยแล้วตี ก็แป้งมันก็ติดเหมือนเด็กเลยอะ
I'm gonna get ya, I get ya. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya.
หมอดูที่ไม่เหมือนหมอดู หมอดูที่ไม่เหมือนหมอดูเลย เขาบอกว่า หมอดูคนเนี้ย ทำไมสวยน่ารักจังเลย แล้วก็ไม่เหมือนหมอดูด้วย แน่นอน นะไม่มีลูกประคำ
Way or another, I'm gonna find ya.
ไม่มี ฉาก
I'm gonna get you, get you, get you, get you. One way or another, I'm gonna win ya.
เฮ้ย
I'm gonna get you, oh get you. One way or another, I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week, I'm gonna meet ya.
ติชอบฟังเพลงนี้มากเลย
I'm gonna meet ya, oh meet ya.
ขอ Holiday นะ
1, 2, 3, 4.
Holiday ตอนนี้ เที่ยง52 นาทีแล้ว นางก็ยังมาติดชึ่งติดชึ่งนะ เขาบอกชุดส้มอะไรเขาเนี่ย ขอชมชุดหน่อยเนี่ยชุดเขาเรียกชุด lady ชุด lady lady girl นะฮะ
Eins, zwei, drei, vier. Let me take you far away. You like a holiday.
ดูแว่นตัวเองไง
Let me take you far away. You like a holiday. And
ดูเหมือนไม่มีสาระหรือเราจะเอาสาระมาออกตรงนี้แต่ไม่ค่อยชอบพูดสาระออกที่คลิปนะคะ ชอบพูดออกอากาศ
Let me take you far away. You like
A holiday กิน หมกไก่ ใส่หัวปลีมาอยู่กรุงเทพเขาทำอะไรกินก็ต้องกิน แม่ค้าทำอะไรให้กินก็กิน เพราะว่าตัวเองขี้เกียจทำกิน กินไปก็ไปล้างสารพิธีนะ ไม่รู้สึกมันเผ็ดอะกินเข้าไปแล้วแสบแสบริมฝีปาก ต้องทานนวดป่ะ
Let me take you far away.
Good luck a holiday สระผมใหม่ก็อย่างนี้แหละค่ะ
And change your troubles for some love. Wherever you are. Let me take you far away.
นางก็เล่นของนางไปแหละ ฆ่าเวลา
A holiday.
นี่ของฉัน ฟังจนเบื่อแล้วอะ เพลงว่าติจะเต้นตลอดเลย Is it love สมัยตอนติเรียนรามอะ ที่นาซาคุณจำไหมนาซาสปิชิโดม เนี่ยเหยียบเก้าอี้ขึ้นเต้นเลย สไลด์ อะไรก็ แม่งโคตรซ่าเลยตอนนั้นเนี่ยโคตรซ่านะ สมัยวัยรุ่นนี่ซ่ามากเลยนะซ่าแบบ กระโปรงไม่มีจีบเลย เด็กวิทย์นะคะเด็กวิทย์นะ เวลาเข้าแถวเนี่ย ใส่มีจีบไปโรงเรียนแต่ละวันนี่จะเอากระโปรงไป2ตัว เข้าแถวก็จะเรียบร้อยติก็จะไปขึ้นพูดบนเวที นะบนหน้าเสาธงอ่ะคือนำสวดมนต์ร้องเพลงชาติ พอเลิกแถวกีรติก็ไปใส่กระโปรงเวสต์พอยต์ที่ไม่มีจีบเลย ครูสายวิทย์มอง นางก็ เจียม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  เจียมเจียม พอทุกวันพฤหัสนางก็แต่งชุดรอดอ เดินสง่าผ่าเผย พอวันไหนวะ คือถ้าพูดเรื่องอดีตมาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สนุกสนานมากนะมัน คิดถึงเพื่อนๆทุกคนที่เรียนคือตัวตีมันตัวอู้ที่สุดเลย เป็นนักเรียนโปรแกรมที่เบอร์หนึ่งของโรงเรียนแต่อู้ที่สุดเกเรที่สุดแต่เกเรนี่ไม่ได้เกเรเรื่องในทางที่ไม่ดีนะ เกเรคือว่า no สน no care ครู นั่งหน้านะนั่งหน้าครูสอน หลับ ถ้าครูเห็นก็คลานออกไป อยู่ท้ายชั้น ผลการเรียนออกมาศูนย์เพียบ <laughs> ทุเรศจริงๆเลย เอ้เราก็ว่าเราเป็นคนเรียนดีนะแต่เป็นคนเรียนเก่งอ่ะพูดง่ายๆคือรู้ตัวเองเป็นคนเรียนเก่ง หัวดีเรียนเก่ง แต่ถ้าไม่ชอบครูกูไม่เรียน แต่ถ้าไม่ชอบครูกูไม่เรียนกูโดดเรียนนะ ผลสุดท้ายกรรมก็เป็นของกู เพราะศูนย์เต็มเลย ไม่กล้าเอาเกรดให้พ่อดู นะทุกวันนี้ยังซ่อนเกรดอยู่เลยอายเฮ้ยแต่เรามีความสามารถถ้าเราจะเอาทำอะไรจริงอะทำได้ คือในความคิดตีเนี่ยเกรดเนี่ยไม่ได้สำคัญ เกรดซื้อเอาก็ได้นะด็อกเตอร์ซื้อไงก็ได้การศึกษาใบปริญญาซื้อได้ แต่ประสบการณ์ซื้อไม่ได้ แล้วก็ความรู้ที่แท้จริงความเก่งที่แท้จริงอ่ะซื้อไม่ได้ใช่ไหมคนแล้วเก่งอ่ะ คนเก่งจริงอ่ะมันก็เก่ง ถูกป่ะ หมั่นไส้บ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะ